สนับสนุนโดยช้าง
ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน
Showcase วันนี้ TEE OFF มาแปลกนิดหนึ่งครับ จริงๆแล้วปลายทางของการเดินทางวันนี้เนี่ยนะครับ เราจะไปชมเด็กๆ ที่เก็บตัวกันมาจัดแคมป์กันมาตลอดทั้งปีนี้และนำเสนอผ่าน TEE OFF มาด้วยนะครับ แต่ว่าเส้นทางการเดินทางวันนี้ที่มากับไทยเบฟเนี่ยก็มีแวะระหว่างทางพาเที่ยวผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันเขาบอกที่นี่มีรถรางขึ้นเขาวัง ระหว่างทางเราจะเอาเป็นว่าเรามองภาพแล้วก็ท่องเที่ยวระหว่างทางไปด้วยก่อนจะไปดูเด็ก ๆ แข่งกันที่สนามไปกันเลยครับ แล้วก็มาถึงสนามแล้วนะครับที่เลควิวนะครับแน่นอนบรรยากาศของสัปดาห์นี้ก็คือบรรยากาศการแข่งขันของนัก Golf เยาวชน ที่มาร่วมแข่งขัน บางคนเนี่ยแฟนๆรายการคุ้นหน้าคุ้นตาดี เพราะว่าเคยเจอในแคมป์แล้ว แต่ว่าเด็กที่เข้าแคมป์เนี่ยมีเฉพาะอายุ 13 ปีถึง 18 ปีเท่านั้น แต่ที่มาแข่งเนี่ยจะมีต่ำกว่า 13 มาร่วมแข่งขันด้วยนะครับพวกนี้อาจจะเป็นรุ่นเด็กกว่าที่จะเข้าแคมป์ได้ก็เลยไม่คุ้นหน้าคุ้นตากันหน่อย แต่ว่าเดี๋ยว ภายในช่วงพรุ่งนี้นะครับก็คือวันสุดท้ายของการแข่งขันเนี่ยเราก็จะได้เห็นแล้วล่ะว่าคนที่เข้ารอบคนที่ชนะนะครับคนที่ได้ทุนการศึกษาจะมีใครบ้างนะครับแต่ว่าเท่าที่ฟังดูแล้วเนี่ย ปัจจัยที่ 1 คือกรีนค่อนข้างเร็ว ปัจจัยที่ 2 คือลมค่อนข้างแรงนะครับดังนั้นสกอร์ก็ดูเหมือนว่าจะเกินเยอะกันอยู่ ก็บางคนก็หน้ามุยๆอยู่ว่าเล่นสนามเล่นยากเลยอะไรเอ่ยแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ เล่นแท่นเดียวกัน สนามเดียวกันมันแฟร์แน่นอนถูกไหมครับเดี๋ยวเรามาชมครับบรรยากาศของการแข่งขันพรุ่งนี้เต็มวันเลยก็คือรอบชิงชนะเลิศของการแข่งขันที่อั้นกันมาสะสมกันมาเก็บแต้มกันมาของทั้งปีปีนี้ครับ มาลองดูความท้าทายในสนามกันนิดนึงนะครับวันนี้รอบที่ 3 ของนัก Golf เนี่ยเล่นจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราเพิ่งจะมาถึงที่เลควิวกันก็ลงมาเยือนสนามกันนิดนึงเขาแข่งกันคอร์ส C คอร์ส D นะครับร่ำลือกันว่าหลุม 7 ของคอร์ส C เนี่ยเล่นค่อนข้างยากเป็นพาร์ 3ที่ทำแต้มกันไม่ค่อยได้แต้มเสียกันหลุมนี้อื้อเหลือเกินแล้วก็มาดูสักนิดหนึ่งว่ายากเพราะอะไรนะครับ186 หลาจากแท่นหลังที่ยืนกันอยู่ข้างหลังผมนี่ก็คือมีทั้งผู้บริหารไทยเบฟนะครับมีทั้งสื่อมวลชน มีจากคลับเอทีนจากไทยรัฐจากหลาย ๆ ที่เลยมาด้วยกันเพื่อจะมาดูว่าสนามจริงที่เด็กเจอเนี่ยสภาพอย่างไร เพราะฉะนั้นเวลาเราไปดูสกอร์เด็กว่าโอ้โหตีอย่างนั้นตีอย่างนี้เนี่ยความท้าทายเป็นยังไง วันนี้จริงๆแล้วก็บอกว่าลมเบากว่าเมื่อวานมาก เมื่อวานลมแรงมากนะครับความท้าทายเริ่มตั้งแต่แท่นที ที่จะต้องตี 186 หลาเด็กโตนะ ถ้าเด็กเล็กหน่อยก็เหลือประมาณสัก 146 หลาถ้าแท่นหน้าสุดนะครับ แต่ว่าโอกาสตกน้ำน้ำซ้ายน้ำขวางทางเนี่ยเยอะมาก ซ้ายไม่ได้เลยสั้นไม่ได้เลยนะขวาอาจจะมีทรายมีอะไรได้พอปลอดภัยบ้าง ข้ามไปข้างบนเนี่ยเหมือนจะปลอดภัยนะครับ แต่ถ้าข้ามไปข้างบนจริงๆแล้วมันจะยากที่กรีนข่าวว่า on ผิดที่ผิดทางเนี่ย3 พัตสบาย อาจจะมี 4 พัตด้วยหลายคน เมื่อกี้นี้แท่น TEE OFF ผมไม่แน่ใจผมพูดข้อมูลถูกหรือเปล่า แต่ว่าสรุปคือเมื่อกี้ถามอีกรอบแล้ว 3 วันเนี่ยยังไม่มีเบอร์ดี้เลยนะครับหลุมนี้เนี่ยยังไม่มีเลย โอกาสที่จะปักธงที่นี่เนี่ยมีประมาณ 3 ตำแหน่งหลักๆ ตำแหน่งที่เราเห็นธงอยู่ตอนนี้ก็คือตำแหน่งที่1นะครับ ซ้ายหน้าที่พอจะเล่นกันได้ อีกทีหนึ่งก็คือจะต้องไปอยู่ประมาณข้างบน นะหลังกับอีกทีก็คือหน้าขวานู่นไปเลย แต่โอ้โหยากมากอะหน้าขวาง่ายสุดน่าจะเป็นตำแหน่งที่เขาปักให้วันนี้แหละ นี่คือง่ายสุดละ on ผิดที่ผิดทางเนี่ยถ้ามีโอกาสเดี๋ยวดูกลิ้งกันไปกลิ้งกันมาทดสอบกรีนเนี่ยจะเห็นว่าจากข้างบนลงมาเนี่ยโอกาสที่จะหยุดลูกก่อนถึงหลุมเป็นไปไม่ได้ มันจะมีแค่กรณีว่าชนหลุมพอดี นะลงจากเนินมาชนหลุมพอดีก็เลยฟลุกลงประมาณนั้น แต่ถ้าไม่งั้นแล้วเนี่ยมันก็จะเลยหลุมกันแทบทุกคนแหละครับไม่มีทางหยุดลูกได้นะแล้วก็ต้องมาพัตต์ข้างล่างขึ้นอีกที ซึ่งทำให้การ on ผิดที่ เป็นการทำพาร์ยากมากเป็นหลุมท้าทายอย่างนี้ครับ Qualify Asian School Asian Tour นะครับ Q School ของ Asian Tour เล่นที่ Lake View ด้วย โปรเจอหลุมนี้โปรก็บ่นอากเหมือนกัน Asian Tour เองยังบอกเลยว่าไม่ต้องทำให้กรีนเร็วเกินไป เพราะไม่งั้นแล้วมันเล่นยากเกินนะครับ ดังนั้นถ้ามีโอกาสได้มาสัมผัสด้วยตัวเองมาลองดูครับ หลุม 7 คอร์ส 4จำไว้เลย มาถึงปั๊บเนี่ยนะ พาร์ถือว่าสุดยอดเลยหลุมเนี้ย เพื่อให้เห็นนะครับว่าถ้ามา on ผิดที่ผิดทางแล้วพัตต์ลงเนินไปสมมติธงหน้าขึ้นมาเนี่ยนะ ตกกรีน และวันนี้คือรอบชิงชนะเลิศนะครับสำหรับนัก Golf นะครับเด็กมากก็เล่นกัน3วันเด็กโตหน่อยก็เล่นกัน4วันนะครับผู้นำชายเด็กโตรู้สึกสกอร์จะอยู่ที่เกิน1สำหรับน้องฟีเวอร์นะครับคนอื่นก็มีหน้าที่ไล่เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยในแต่ละ flight ทั้งชายและหญิงเด็กโตและเด็กเล็กเนี่ยเขาจะมีโอกาสได้ทุนการศึกษากันเนี่ยทั้งหมดก็คือ5อันดับต่อ flight นะครับก็คือจะมีเด็กประมาณ20คนที่ได้กันไปเดี๋ยววันนี้ดูผลงานครับว่าเป็นอย่างไรนะครับในระหว่างที่เขาแข่งขันกันช่วงเช้าเราเองก็จะไป TEE OFF ด้วยเราก็จะไปออกกำลังกายได้ลองสนามแต่ว่าสนามที่เราเล่นเนี่ย เป็นอีก2คอร์สที่เลควิวมีที่ไม่ได้ใช้แข่งนะครับแต่ก็แหมมาทั้งทีนะขอลงหญ้าด้วยแล้วกันวันนี้นะครับคาดการณ์ว่าเด็กๆเจอกับงานยากแน่ๆเพราะว่าลมค่อนข้างแรงครับเดี๋ยวดูนี่ลมเฉพาะที่ตรงที่ผมยืนอยู่นี่ จากตำแหน่งที่ผมโปรยนี่มีประมาณบางใบไปถึง5หลา เพราะฉะนั้นเนี่ยสนามที่ท้าทายและเจอลมเข้าไปอีกเนี่ยวันนี้สกอร์คงจะเกินกันพอสมควรครับ ตอนนี้อยู่กับแชมป์ประเภทชายนะครับนิติธรทิพย์พงศ์หรือว่าน้องฟีเวอร์ยินดีด้วยครับผม
ขอบคุณครับโปรขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม มาใช้ได้ทีนี้เรามาย้อน4วัน
ครับ
รวมๆก่อนอารมณ์แข่งขัน4วันเป็นไงบ้าง
ลมแรงมากเลยครับโปร ลมแรงมากๆเลยครับแล้วก็แบบสนามไกลด้วยครับ ไกลแบบเป็นบางหลุมอะครับพาสี่ครับ
ไกลจากบ้านเรา
อ๋อไม่ใช่ครับไกลไกลแบบระยะไกลครับ <chuckles> ครับ
สนามยาว <laughs> เราตีไกลมากนะยังบอกยาวอีกเหรอ
โอ้ไม่ไกลครับโปร
แล้วธรรมดาเฉลี่ย
<chuckles>
drive ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ280
280นี่เขาเรียกไกลแล้วนะครับท่านผู้ชมครับแต่มาตรฐานใหม่อาจจะเรียกว่ายังไม่ไกลเป็นไปได้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเอาเวอร์ชั่นสั้นนิดนึงฟีเวอร์อายุ
อายุ18ครับ
18เรียนอยู่ที่
มหาวิทยาลัยรังสิตครับ
โอเค major
ครับ
หลัก เอกอะไร
เอ่อ
เลือกยัง
คณะศิลปศาสตร์เอกอังกฤษครับ
โอเคโอ้ยงี้เราก็สัมภาษณ์กันเป็นภาษาอังกฤษส
โอ้โฮได้เลยครับโป
ิ <laughs> ใจตุ้มๆต่ำๆขึ้นมากระทันหันเลยโอเคทีนี้แยกย่อยนี้ระหว่าง4วันนี้วันไหนยากสุด
<laughs> ครับ วันนี้น่าจะยากที่สุดครับโปเพราะว่ามันเป็นวันสุดท้ายด้วยครับแล้วก็ลมแรงกว่าทุกๆวันด้วยครับ
เพราะว่า
ครับ
ก็วันที่2ก็ลมแรงใช่ไหม
ผมว่าวันนี้ลมแรงกว่าครับ
วันที่แรงกว่าเหรอ
วันนี้แรงกว่าครับ
โอเคทีนี้ความยาก ในการเจอลมแรงในมุมมองของฟีเวอร์เองเวลาเจอลมแรงนี้ทำยังไงเปลี่ยนเกมการเล่นอย่างไรหรือไม่เปลี่ยนเลยเล่นตามปกติ
อ๋อคือของผมแบบเวลาบวกระยะครับโปรบวกระยะก็แบบสมมุติลมมันมาแรงมากครับลมที่นี่มันจะแบบไปแบบบางทีทิศนี้แบบเวลาเราจะตีก็ไปอีกทิศหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันเปลี่ยนทิศ
ใช่ครับแบบผมก็แบบใช้แบบ คือ เอาตัดสินใจอันนี้แล้วก็คืออันนี้เลยครับแบบไม่เปลี่ยนใจอะครับ
โอเคแล้ววันนี้ตอนที่เยอะที่สุดเลยตอนที่ทวนลมเต็มๆเลยทดกี่เบอร์
ครับ โอ้โฮ เลข4ผมหลุมสุดท้ายขึ้นไฮบริดผมตีไม้3อะครับ
ธรรมดาขึ้นไฮบริด
210หลาผมตีหัวไม้3อะครับโปร
โอเคโอเคก็ระยะใช้ได้แล้วทวนลมเนี่ย
ครับ <chuckles>
นะครับก็สามารถจะยืนระยะอยู่ได้นะครับวันนี้มีคนกวดไล่เอาจริงๆเลยนะตอนต้นวันเนี่ยพอเห็นลมเริ่มมาปุ๊บเนี่ยดีใจไหม
ก็ ไม่ดีใจครับ
ยังเฉยๆอยู่เหรอเพราะจริงๆแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเป็นผู้นำเนี่ยหลายคนนะครับในระดับโปรเนี่ยพอถึงวันสุดท้ายอากาศเริ่มเลวร้ายฝนเริ่มมาลมเริ่มมาเนี่ยส่วนมากผู้นำดีใจนะ
ครับ
เพราะรู้เลยว่าคนตีคะแนนต่ำเนี่ยมันแทบจะไม่มีเป็นไปได้เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดที่เราไม่เสีย เขาก็ไล่เราไม่ทัน
ครับ
อารมณ์ประมาณนั้น
ครับ
นะรู้สึกจะมีแฟนคลับมาเยี่ยมเยียนแล้วล่ะอันตรายอยู่แฟนคลับประเภทนี้
<chuckles>
แสดงความยินดีด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับโปรครับขอบคุณครับ
ครับผมเอาละครับก็ถือว่าเป็นแชมป์ บอยส์รุ่นใหญ่
ครับ
เดี๋ยวอนาคตคงได้เห็นฝีมือกันอีกครับ ก็ต้องแสดงความยินดีนะครับกับน้องๆที่มีโอกาสได้แข่งจนถึงรอบชิงชนะเลิศและก็ได้ทุนการศึกษานะครับคนที่พลาดไปไม่ต้องเป็นห่วงปีหน้าลองใหม่นะครับเดี๋ยวนี้แมตช์เยาวชนมีจัดกันเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าในแมตช์ที่ช้างเป็นเจ้าภาพเนี่ยน่าจะเริ่มในปีหน้าอาจจะประมาณสักเดือน 3 เดือน 4 ลองติดตามดูแล้วกันครับทาง Facebook หรือว่าทาง LINE กลุ่มนะครับว่าเขาเริ่มแข่งขันกันเมื่อไหร่จะได้จองวันที่เวลากันไว้ล่วงหน้าส่วนสนามเลควิวเองก็ต้องขอบคุณมากนะครับปีนี้เรามาเลควิวค่อนข้างบ่อยนะครับเป็นเจ้าภาพต้อนรับ TEE OFF หลายทีทีเดียวเดี๋ยวช่วงที่เป็น นัก Golf เดินทางมาเพื่อจะคัดตัวเข้าเอเชียนทัวร์เนี่ยเลควิวก็ต้องเป็นเจ้าภาพอีกทีหนึ่งเพราะว่า Q School ของเอเชียนทัวร์ที่นี่เป็นสนามแข่งขันด้วยเช่นกันนะครับความท้าทายของสนามเป็นอย่างไรถ้าเกิดอยากเห็นกับตามาดูก็ได้นะครับในช่วงที่เขา qualify กันเนี่ยจะได้เห็นโปรเล่นสนามประเภทนี้ว่าเวลาเขาเล่นเขาเล่นยังไงเรามาเล่นเองเราก็จะได้เลือกจุดตกที่เหมาะสม โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ
สนับสนุนโดยช้าง
ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน